ให้ลงทุนหุ้นต่างประเทศค่ะ
อืมเจ๊ไปรู้จักกับเขาได้ยังไงครับ
เขาเป็นเด็กฝางแล้วเขารู้จักกับเฮีย เขาเป็นตั้งแต่เด็กเขาก็มาเดินมาซื้อยาตลอดเลยค่ะ
อืม
เป็นเด็กที่อำเภอฝางอยู่โรงเรียนรังสี
เจ๊เจ๊ อ่ะฮะเจ๊เปิดร้านขายยา
ใช่ คนร้านขายยาแล้วเขาเข้าเข้าออกออกแล้วเฮียก็มามาที่หน้าร้านอีกทีก็ไปเจอเขาแบบขับรถเบนซ์มาแต่งตัวดีเฮียก็เลยถามว่าไปทำอะไรมาเขาก็บอกไปไปเปิดร้านเสริมสวยสองที่เป็นเจ้าของทั้งหมดเลย
อืม อ่า
แล้วก็เอ่อทำลงทุนหุ้นต่างประเทศด้วยเลยรวย
อืม อืม อืม
ค่ะ แล้วก็เลยชวนเล่นหุ้นต่างประเทศ
อ๋อ อืม
แล้วก็ชักชวนกันมาแล้วก็เขาก็ทำมาตีสนิท
อืม
จะช่วยเหลือนู่นเหลือนี่
อืม
ทำแบบ มาหลอกเนาะเราก็ไม่รู้มาหลอกเราก็เป็นคนบ้านนอก เราก็จริงใจก็เชื่อเขา
อ่า
และอีกอย่างเขาเป็นคนฝางด้วยเฮียเลยเชื่อใจ
เจ๊ อ่าฮะ เจ๊ร่วมลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดสองร้อยกับหกล้านค่ะ
อืมจ่ายทีเดียวหรือว่าจะ
จ่ายค่อยๆทยอยค่ะ ทีละห้าล้านสิบล้านสิบสามล้าน
อืม อืม
ห้าล้านครั้งแรกนี่ห้าล้าน
แล้วได้ผลตอบแทนยังไงฮะ
ไม่ได้เลยค่ะ
ยังไม่เคยได้ผลตอบแทนค่ะ
พอพอเริ่มรู้ พอเริ่มแบบสักไปไปประมาณสี่สิบห้าสิบล้านก็บอกว่าขอ ขอเงินคืน
อ่าฮะ
เขาบอกว่ายังไม่ได้เลยค่ะโควิด แล้วก็มาทำมันน่าสงสารร้องไห้ร้องห่มร้องไห้แบบทำน่าสงสารจะตายจะตายเอี้ย
อืม อ่าฮะ
เราก็สงสารก็เลยว่า
อ่า
เออไม่เป็นไร แล้วเขาก็สักพักก็มาหลอกต่ออีก หลอกต่อ
แล้วทำไมถึงเชื่อเงินตั้งเยอะแยะอะเจ๊
ทำไมถึงเชื่อ
เขามี
ค่ะ
เขามี เขามีคดีนี้ก่อนหน้าเราแต่ว่าหลายคดีมาก
ค่ะ หลายคดี ค่ะหลายคดี
คดีของเขาเป็นคดีแพ่ง ถ้าหากว่าจ่ายเงินไปก็จบ
ค่ะ
เขาเลยมาหลอกลวงเรา
ค่ะ
หลอกลวงเลยนะคะต้องใช้คำนี้
พอพอแยมพอสมมุติไม่ได้ พอเราไม่ให้แล้วเขาก็เลยเอาไม้หนักมาเล่นเอาสรรพากรมาเล่นเอาอะไรมาขู่
ค่ะเอามาขู่เราว่าต้องเสียสรรพากรนะ
อ่า ก็เลยเลยจ่ายไปเรื่อยๆจนจำนวนมันเยอะอะค่ะ ประมาณนั้น
ยอมรับว่ายอมรับว่า เรา เราโง่ไหมที่เชื่อเขา หนูว่าไม่โง่นะคะ เขาแบบ เป็นคนที่เรารู้จักมาตั้งแต่แรก เจ๊กับเฮียรู้จักเขามาตั้งแต่แรก ผู้ชายเป็นคนฝาง ผู้หญิงเป็นคนเสมิง คือเรารู้จักบ้านเขาว่าพ่อเขาอยู่ที่ไหนพ่อผู้ชายอยู่ที่ไหนรู้จักหมด
รู้จักพ่อรู้จักแม่ด้วยค่ะ
และบ้านเขา
แล้วแม่เขาก็มาที่ร้านด้วย แล้วก็ยังอุตส่าห์เอายาเอาอะไรเขาไม่สบายก็ยังช่วยรักษาเขาจริงใจกับเขาตลอดเขาเห็นเราเป็นเหยื่อ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเห็นเขาเป็นน้อง มันก็เลยเป็นแบบนี้
บางคนอาจจะว่าทำไมโง่จัง เราไม่ได้โง่นะคะ เขาอะสิคะตั้งใจมาหลอกเราจริงๆเลย คือแบบเขาเตรียมการทุกอย่างเพื่อมาหลอกเรา เขาเตรียมเอกสารทุกอย่างเพื่อมาหลอกเรา และที่สำคัญนะคะ เขาแอบอ้างบุคคลหลายๆคนให้เราเชื่อถือ เขารูปคนนี้ส่งมาบอกว่าท่านนี้ท่านนี้รู้จักกับท่านนี้ แอบอ้างแม้แต่กระทั่งสรรพากรว่ารู้จักกับท่านใหญ่ที่สรรพากรเป็นคนออกใบภาษีให้
ค่ะ แต่ไปถามแล้วท่านไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ท่านบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมอยากให้มันอยู่ในสำนวนนะครับแต่ เรียนยืนยันกับผู้เสียหายกับสื่อมวลชนว่าในทุกคดีที่เรารับผิดชอบและเราทำนะครับเราทำด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เร็ว ไม่เร็วแบบเต็มที่นะครับแต่ว่าถ้าเราทำเร็วแล้วหลักฐานไม่ครบเนี่ยจะเป็นผลเสียทีหลังนะครับในการขึ้นศาลนะครับฉะนั้นทุกอย่างจะต้องละเอียดรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียในอนาคตนะครับ
อีกคดีไอ้ไอ้ไอ้